สวัสดีคุณกฤษณานะครับ สวัสดีครับ ใครรู้หรือยังว่าทำยังไงถึงจะได้โชค อาจารย์บอก
ไม่ตายไม่
ให้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะนะครับ ใครที่จะได้โชคกับอาจารย์นะ ให้ทำอยู่3สิ่งเท่านั้นเอง 1ครับ วันนั้นคุณต้องเป็นอารมณ์ดีมีความสุขนะครับ อย่าทะเลาะ อย่ามีความโกรธ อย่าเสียงดังนะครับ อย่าทะเลาะกัน อย่าไปด่าลูก อย่าไปด่าผัว อย่านินทาชาวบ้านนะครับ วันนั้นต้องมีความสุขสนุกสนานเท่านั้น นะ 2อย่า
รู้สึกแสบ
ซื้อเพราะความโลภ
แล้วว่าตาจริงๆแม่
นะ อย่าหวังว่า ซื้อแล้วจะรวยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย โลภมาก มักลาภหาย โอเคไหม อย่าซื้อเพราะความโลภนะ เอาแค่พอค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเช่าบ้านค่าอะไรก็ว่ากันไป อย่าไปหวังว่าซื้อจนรวยอะไรอย่างนี้ อย่าหวังแบบนั้น คนที่มีความโลภนะครับ องค์เทพเทวดาท่านมักไม่ให้นะ 3ครับ ให้ตัดเล่น อย่าหวังแค่3ตัว อย่าหวังแต่3ตัวอย่างเดียว บุญกรรมเราไม่เท่ากัน ตัดเล่นแปลงเล่น เลข2
จริงๆก็
เลข2
ต่ำตาปกติเลยเป็นคนแข็ง
เลข2คือเลข5เลข0ไม่แปลงไม่ได้เลข9คือเลข6อะไรอย่างนี้แล้วก็แปลงเอา
จริงๆ
แปลงเอาด้วยแล้วก็
เป็นฟิลเตอร์
ตัดเล่นด้วยเนาะนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ทำตามที่อาจารย์ว่านะครับ เดี๋ยวคุณจะถูกเลขอยู่เรื่อยๆนะครับเวลาถูกเรื่อยๆ แล้วก็ให้แบ่งไปทำบุญ 5-10% เท่านั้นเอง
ที่เขา
สมมติว่าเราได้มา 10,000 นะครับ เราก็แบ่ง 5% ก็คือ 500 10% ก็คือ 1,000 คุณจะทำบุญ 500 หรือทำบุญ 1,000 ก็แล้วแต่อาจารย์คำนวณมาให้แล้วนะครับ
ให้ ก็
เอาแค่ 5-10% น่ะ
ในการเล่นพนัน
ถือว่าเป็นค่าภาษีแล้วกันเอาไปทำบุญแบ่งไปทำบุญ
ไม่มีนะทุกคนถ้าไม่มี
นะครับ จะซื้ออาหารมา ไว้ใส่บาตรก็ได้นะครับ
ไม่มี
หรือจะไปถวายสังฆทานไปช่วยเหลือคนยากคนจนไปทำอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้าเหมือนที่อาจารย์ทำอยู่ก็ทำได้
ของปลอม
นะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง
ของปลอม
แบ่งนะ ถ้าได้โชคแล้วก็ต้องแบ่งนะครับเมื่อมันเป็นทุกขลาภแล้วเราก็
คืนนี้
ต้องแบ่งส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญแล้วก็
ปังมาก แต่ว่าเลข
อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไปเนาะนั่นแหละเราก็ถึงจะได้มีโชคอยู่เรื่อยๆนะครับ เงินก็จะไปต่อบุญบุญก็ต่อเงิน
หนึ่งแล้วแหละ
เงินต่อบุญบุญต่อเงินเงินต่อบุญอยู่เนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นนะมันก็จะได้โชคมาเรื่อยๆไง
แต่ทุกช่องก็มีเบอร์
อาจารย์จุดให้อาจารย์อยู่กับองค์เทพเทวดานะครับ ถ้าบุญสัมพันธ์กันก็ได้โชคกันไปเนาะแต่ถ้าบุญไม่สัมพันธ์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้เรื่อยๆนะครับ อาจารย์รู้นะครับว่าองค์เทพท่าน จะให้อยู่เรื่อยๆ ยิ่งพระแม่โสมาเนี่ยอาจารย์เมื่อคืนอาจารย์นั่งเปิดดูประวัติท่านคร่าวๆนะครับ ท่านก็เป็นราชินีเนาะนะครับ อาจารย์ก็ขนลุกอยู่ตลอดเวลาขนหัวลุกเลยนะครับ ไม่ใช่ขนลุกธรรมดาคือขนลุกทั้งตัวน่ะ ท่านก็บอกว่าถ้า ได้ มี ที่สร้างองค์เทวาลัยแล้วก็อย่าลืมสร้างพระแม่ด้วยนะท่านบอกมาอย่างนั้นนะครับอาจารย์ก็รับปากด้วยสัจจะวาจากับองค์พระแม่โสมาแล้ว ว่าถ้าลูกได้ที่ มีที่ที่จะสร้างองค์เทพองค์เทวาลัยอาจารย์ก็จะ
มีเยอะจริงใช่ไหม
มีสถานที่จุดจุดหนึ่งนะครับไว้สร้างองค์พระแม่ด้วยนะครับตามที่อาจารย์
คือแม่เห็นแล้วตกใจที่คำว่า คลิปหนึ่งที่
คิดไว้นะครับว่าอาจารย์ก็จะสร้างองค์เทวาลัย
เลข 51 คลิปนี้คนดู 50,000 กว่านะคะว่า
นะ ก็จะมีองค์พระแม่ อยู่ในนั้นด้วยนะครับลูก
ออกลายไปแล้ว
ตั้งสัจจะวาจาไว้แล้วพระแม่ก็บอกว่า
แม่ก็ พิมพ์เข้าไป
พระแม่จะมาช่วยทำมาหากินแล้วก็ช่วยให้เจริญรุ่งเรือง
พอเสร็จปุ๊บ อาจารย์แนะนำให้เรา
สา ธุนะครับอาจารย์พูดอาจารย์ยังขนลุกเลย
นี้ แต่ว่า มี
เหมือนท่านรับรู้ในสิ่งที่อาจารย์พูดในทุกๆสิ่งนะครับ
เลขเข้าของเราก็ แม่ว่า
พระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีนะครับท่านก็
เป็น คนที่เขาถูกจับจริง
มาอยู่กับลูกกับหลานแล้วนะครับเนาะ
ไปหาแม่คนที่
ในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่อาจารย์พูดอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับบางสิ่งบางอย่างคนเรามันรู้ไม่เหมือนกันนะรู้ไม่เท่ากัน
แต่ว่า
ก็อย่ามองว่า
คู่
สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เป็นเรื่องงมงายแล้วกันนะครับในสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ย
แม่เลขคู่ นี่ไง
คนที่มองว่าเป็นเรื่องงมงายเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่า
เลขคู่นะคะ
คนที่มองอาจารย์ว่าทำในสิ่งนี้เป็นเรื่องงมงายแปลว่าคุณไม่ได้รู้เท่าถึง ความรู้คุณไม่ถึงเท่ากับอาจารย์ไงนั่นแหละ คุณไม่รู้ว่าอาจารย์สื่อกับองค์เทพแล้วท่าน พูดอะไรกับอาจารย์บ้างนะครับนั่นแหละคุณไม่รู้ในส่วนนี้ไงคุณก็ได้มองว่าอาจารย์งมงายอะไรพิสูจน์ไม่ได้ก็เป็นเรื่องงมงาย มันจะเอานักวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์เรื่องนี้ไม่ได้นะครับต้องเข้าใจเนาะนะ
แม่เป็น
เรามา รับโชค